สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับมัดรวมสี่นอยงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นะครับก็ยินดีกับพี่ๆนะครับที่มีโชคด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามา เด้งๆเนาะมาเด้งๆนะครับใน ตัวเน้นด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ก็ในรอบเฉพาะกิจนะครับสี่ สาม สองกับแปด หกนะครับพี่ๆของเรานะครับรอบรอบแรกเลยแตกสามตัวนะครับพี่ๆสี่ สาม สองนี่เลยนะครับ เนาะรอบแรกของเราแตกนะครับเลขตาราง แล้วก็ เข้าไปที่เนาะใครวิ่งหกแล้วหกไปรูดนะครับเข้าไปที่หก แปด แปด หกในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆนี่เลยรอบแรกของเราก็มาเด้งๆแล้วนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับสี่ ศูนย์ แปดกับแปด สองนะครับพี่ๆ ของเรานะครับของเราศูนย์ แปด ศูนย์ แปดนะครับ ของเราใครวิ่งรูดที่ศูนย์เข้าไปที่ศูนย์ แปดตรงๆนะครับพี่ๆ แล้วก็เลขตารางนะครับพี่ๆเลขตารางก็เด้งอีกแล้วนะครับพี่ๆนี่เลยแปด สองนะครับ แปด สองแล้วก็ศูนย์ แปดนะครับอยู่ใกล้กันด้วยนะครับเด้งๆเลยเมื่อวานนี้ ก็ผมขอสรุปแบบควบคู่ไปด้วยนะครับพี่สรุปเลขตารางด้วยเนาะแล้วก็เลขเจาะไปด้วยนะครับ ส่วนปกตินะครับเก้า สี่ เก้ากับศูนย์ สามนะครับของเราใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ ศูนย์ สามตรงๆเน้นๆนะครับพี่สุดปังเลยนะครับสุดปัง นะครับผม ส่วน วี ไอ พี นะครับสี่ หก เจ็ดกับสี่ สามนะครับ ของเราหก เจ็ด หก เจ็ดไม่มีนะครับใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หก เจ็ดนะครับแล้วก็เลขตารางของเราก็เข้าไปที่ สี่ สามตรงๆนะครับพี่ๆเนาะเลขตารางเมื่อวานนี้ถือว่าเดินดีมากเลยนะครับพี่ๆส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับเช่นเคยนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ บ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับบ้านนี้น้องแอดใจดีนะครับเข้าไปทักทายสอบถามดูก่อนได้นะครับผม เลขตารางวันนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าจะปังเหมือนเมื่อวานนี้หรือเปล่านะครับผมได้เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สองนะครับแล้วก็หก นะครับผม ส่วนเลขวิ่งวันนี้ ผมให้ไปที่เก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหก นะครับผม เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ดนะครับผม นี่เลยนะครับตัวเด่นเนาะถ้าใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับลองจับวินได้นะครับผม เหมือนเมื่อวานนี้ก็มาแบบปังๆนะครับส่วนตัวเจาะของผมที่ผมได้นะครับก็จะเป็นที่หกสอง เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง หกเจ็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขสามตัว สามตัวนะครับผมให้ไปที่ เก้าหกสอง หกเก้า เจ็ดนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับพี่สลับฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมนะครับก็ขอให้มาเด้งๆปังๆแต่เมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ